สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาครับให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับแน่นอนครับวันนี้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับติดตามดีลของทั้งอูกาเต้ไกเซโดนะรวมไปถึงไคฮาแวชว่ามีการอัปเดตอะไรกันบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับก็ใครที่อยากจะสดชื่นตลอดในการทำงานหรือดูฟุตบอลนะครับก็แนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ You Drink Don't Drive ครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆครับ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการสัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ได้แล้วนะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับข่าวที่น่าสนใจไปเริ่มกันเลยครับมาที่ Daily Mail ครับมีรายงานครับบอกว่าทางการพูดคุยของเมสันเมาส์เนี่ยยังคงดำเนินต่อไประหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เป็นปัญหาตอนนี้คือเรื่องของค่าตัวครับเชลซีเนี่ยตั้งค่าตัวเมสันเมาส์ไว้ที่85ล้านปอนด์แต่แมนยูไนเต็ดต้องการจ่ายเพียงแค่55ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสื่ออย่าง Daily Mail ซึ่งเราก็ฟังหูไว้หูไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะฮะขณะที่โรมาโน่ครับอันนี้ก็พอน่าเชื่อถือได้นะครับก็บอกว่าเชลซีเนี่ยจะไม่ยอมลดค่าตัวของเมสันเมาส์ว่าต้องการไม่ต่ำกว่า70ล้านปอนด์นะครับ ขณะที่เลียมทูมี่ครับออกมา พูดถึงนะฮะเขาบอกว่า มีความรู้สึกนะฮะว่าคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยจะสามารถย้ายออกจากทีมได้ในค่าตัวราวๆ20ล้านปอนด์นอกจากนี้เนี่ยเขายังยินดีที่จะลดค่าเหนื่อยครับเพื่อย้ายออกจากทีมด้วยตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดคือในอิตาลีและก็ในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยก็เหมือนมีบทสัมภาษณ์ของทางคริสเตียนพูลิซิชนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่มีแนวโน้มว่าจะย้ายทีมเขาบอกว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับมันเร็วมากๆนะตอนนี้ผมยังเป็นผู้เล่นของเชลซีครับและผมวางแผนที่จะกลับไปอยู่กับเชลซีแต่หลายสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้หลายสิ่งหลายอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้อันนี้บทสัมภาษณ์ล่าสุดของพูลิซิชเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับขณะเดียวกันเจ้าตัวก็บอกว่าเห็นได้ชัดว่ามันเป็นการเดินทางในระดับสโมสรที่น่าสนใจสำหรับตัวเขาครับเขาคิดว่ามันเป็น 2-3 ปีที่ยอดเยี่ยมและ 2-3 ปีที่ผ่านมามันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาวางแผนไว้เลยนะครับก็ถ้าฟังจากบทสัมภาษณ์ก็ดูในลักษณะเหมือนจะมีโอกาสย้ายออกเหมือนกันนะสำหรับคริสเตียนพูลิซิชนะครับ ขณะที่เดียแอตเลติกก็บอกว่ายูเวนตุสเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ติดตามสถานการณ์ของพูลิซิชครับโดยนักเตะเนี่ยจะหมดสัญญาในปี 2024 นะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานครับจากทางดานิเอเล่ลองโก้ครับสื่อในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเชลซีสนใจไมค์เมยองครับและพร้อมยื่นข้อเสนอ60ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวครับแต่มิลานเนี่ยไม่สนใจจะขายครับและกำลังจะต่อสัญญากับผู้เล่นออกไปด้วยนะครับ ซึ่งริพับลิก้าครับเขาก็รายงานครับบอกว่าหากการย้ายทีมของไมค์เมยองเนี่ยมันล้มเหลวนะครับเชลซีจะยื่นข้อเสนอด้วยเงินครับบวกกับการยืมตัวคาลิดูคูลิบาลีไปให้กับอินเตอร์มิลานพิจารณาครับเพื่อดึงตัวอังเดรโอนาน่าเข้ามาแทนนะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้ฟาบริซิโอโรมาโนรายงานย้ำอีกครั้งนะครับเป็น here we go สำหรับเปเชในการบรรลุข้อตกลงคว้าตัวโมเนลอูกาเต้กองกลางของลิสบอนมาร่วมทีมแล้วนะครับด้วยค่าตัวประมาณ60ล้านยูโรและตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการการตรวจร่างกายนะครับซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมลงรายละเอียดมาให้เพราะ The Athletic เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยได้บอกว่าทีมได้ถอนตัวจากอูกาเต้เพราะรู้สึกว่าค่าเหนื่อยเนี่ยของเปเชที่ให้มามันดูสูงเกินไปครับแต่ขณะที่เปเชก็ออกมายืนยันครับว่าผู้เล่นเนี่ยได้แค่เหนื่อยเพียงแค่ 3.4 ล้านยูโรต่อปีและข้อเสนอของเชลซีก็สูงกว่าด้วยแต่มันมีรายงานในโปรตุเกสครับบอกว่าข้อเสนอของเปเชเนี่ยมันสูงกว่ามากๆนะครับเปเชก็ไม่ได้ออกมายอมรับนะว่าทุ่มค่าเหนื่อยอูกาเต้มหาศาลนะครับแต่สื่อในโปรตุเกสบอกเฮ้ยปัญหาที่เชลซีไม่ได้อูกาเต้เพราะว่านี่แหละเปเชอัดค่าเหนื่อยมากกว่านะครับ ขณะที่ The Athletic เนี่ยรายงานบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเปเชได้ร่างหนังสือกฎหมายเพื่อร้องเรียนไปยัง Sporting Lisbon ครับหลังจาก การรายงานจากสื่อว่าเชลซีเนี่ยอาจจะมาถือหุ้นในสโมสรลิสบอนเพื่อเป็นส่วนในการย้ายทีมของอูกาเต้นะครับ ขณะเดียวกันครับหลังจากที่เราพลาดการได้ตัวอูกาเต้เนี่ย Daily Express ครับก็รายงานครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูก่อนนะฮะ คาดว่าเชลซีเนี่ยจะหันมาให้ความสนใจโรเมโอลาเวียในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับมอยเซสไคเซโดของไบรตันครับโดยลาเวียเนี่ยได้ติดต่อกับโจชิลนะครับเป็นประจำในฤดูกาลนี้นะครับโจชิลก็มาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็มีความสนิทสนมอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นตอนนี้ดีลของลาเวียไม่แน่นะครับอาจจะเกิดขึ้นนะขณะที่ CBS Sport ครับ จากเบนจาคอบเนี่ยบอกว่าเชลซีเล็งเป้าไปที่มอยเซสไคเซโดครับโดยในสัญญาฉบับใหม่ของไคเซโดเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เขาย้ายจากไบรตันได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามครับยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนสำหรับเงื่อนไขนี้อันนี้เป็นรายงานจาก CBS Sport นะครับ ยังไม่ชัดเจนเรื่องเงิน แต่มาฟังลิซ่าคินเซล่ากันบ้างสื่อในสายเชลซีของ Evening Standard เนี่ย บอกว่าเชลซีสนใจมอยเซสไคเซโดครับแบบเต็มตัวหลังจากพลาดดิวโมเนลอูกาเต้ซึ่ง ฝั่งของ Daily Mail ครับก็ตีไว้เป็นลือนะฮะเรื่องของค่าตัวครับเขาบอกว่าทางไบรตันเนี่ยต้องการค่าตัวไมเซสไคเซโดอย่างน้อย80ล้านปอนด์ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตั้งค่าตัวโรเมโอลาเวียไว้ที่ 40-50 ล้านปอนด์ซึ่งลาเวียเข้าใจได้ครับเพราะว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยลาเวียจะมีค่าฉีกสัญญาประมาณ40ล้านสำหรับแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้สามารถซื้อกลับไปได้ด้วยออปชั่น40ล้านเพราะฉะนั้นเซาท์แฮมป์ตันตั้งค่าตัวลาเวียแบบนี้ ไม่แปลกส่วนไคเซโดเนี่ย แพงแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับไบรตันตั้งค่าตัวเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแต่ผมเชื่อว่าเชลซีไม่น่าจะจ่ายเงินถึง80ล้านในการดึงไคเซโดนะครับขณะที่ Goal.com เนี่ยรายงานว่าโรเมโอลาเวียเนี่ย น่าจะย้ายไปเชลซีแน่ๆครับหลังจากโจชิลเดินหน้าเต็มที่ในการกระตุ้นให้บอร์ดพิจารณานักเตะรายนี้และเริ่มเจรจากับต้นสังกัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าลาเวียได้คุยกับเอเดนาซาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการย้ายไปเชลซีอะไรผมว่าลาเวียเนี่ยมีโอกาสมากครับแต่ย้ำนะครับผมพูดในไลฟ์หลายครั้งแล้วว่าถ้าเชลซีได้แค่ลาเวียไม่พอนะฮะขณะที่ Daily Mail ครับรายงานว่าเชลซีปฏิเสธข้อเสนอราคา15ล้านปอนด์จากเบอร์ลี่ในดีลของเอียนแมสเซนนะครับซึ่งเชลซีตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ20ล้านปอนด์นะครับเมื่อวานนี้ก็มีข่าวอยู่นะสำหรับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเรานะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานครับบอกว่าสถานการณ์ของกองเต้ยังคงเปิดกว้างครับเนื่องจากเขายังอยากอยู่ที่เชลซีต่อไปแต่การเจรจายังไม่ดำเนินไปถึงขั้นตอนสุดท้ายทั้งที่เคยใกล้จะบรรลุข้อตกลงเต็มรูปแบบกันแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาตอนนี้มีสโมสรในซาอุดิอาระเบียครับอย่างทางอัลอิติฮัดแล้วก็อัลนัสเซอร์พร้อมจะดึงกองเต้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับสัญญาจะหมดปลายเดือนมิถุนายนนี้นะฮะเชลซีต้องรีบทำอะไรแล้วนะครับส่วนโรมาโน่รายงานเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านช่วง6 โมงบ้านเราประมาณ6 โมงเช้าบ้านเรานะครับบอกว่าอัลอาลีแล้วก็อัลชาบับเนี่ยได้ขยับเข้าหาเปียร์เอมริกโอบามิยองนะครับซึ่งคาดว่าจะย้ายออกจากทีมแน่นอน 100% ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะแฟนเชลซีบอกเมื่อไหร่จะไปฮะจะได้รีบช่วยเก็บของนะฮะไปแน่ครับสำหรับโอบามิยองนะครับแกอาจจะไปเล่นในตะวันออกกลางอาจจะด้วยความที่เป็นอิสลามด้วยนะครับก็มีส่วนนะฮะขณะที่ข่าวของไคฮาแวร์ตซ์เพิ่มเติมหน่อยครับมาเต้โมเรโตรายงานครับว่าเชลซีต้องการขายไคฮาแวร์ตซ์ออกจากทีมที่ประมาณ52ล้านปอนด์ขณะที่มาดริดเนี่ยจะทุ่มเต็มที่ในดีลของนักเตะรายนี้นะครับ ส่วนฟากของสปอร์ตวันครับสื่อในเยอรมันเนี่ยรายงานว่าเชลซีและมาดริดเริ่มต้นเจรจาในดีลของไคฮาแวร์ตซ์แล้วนะครับ โดยเชลซีเนี่ยตั้งราคานักเตะไว้ที่52ล้านปอนด์นะครับ ส่วนฝั่งของโรมาโน่เนี่ยก็รายงานว่าเรอัลมาดริดมั่นใจว่าจะได้ตัวไคฮาแวร์ตซ์นะครับและก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวเนื่องจากผู้เล่นเนี่ยต้องการย้ายทีมนะครับและเชลซีก็พร้อมจะขายซึ่งตามที่รายงานเมื่อ2วันก่อนครับตอนนี้เนี่ยมีสโมสรอื่นๆเข้ามาร่วมแข่งขันในการแย่งนักเตะด้วยนะครับแต่ดูแล้วน่าจะเป็นเรอัลมาดริดนะฮะที่เป็นทีมเต็งนะสำหรับไคฮาแวร์ตซ์นะครับขณะที่เดลิเมลครับรายงานว่าเชลซีได้แจ้งไคฮาแวร์ตซ์แล้วว่าต้องต่อสัญญาเท่านั้นไม่งั้นก็ต้องขายออกไปนะครับคือ มี2ทางครับไม่ต่อก็ต้องย้ายนะฮะขณะที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตครับสื่ออิตาลีรายงานว่าลูกาคูเนี่ยได้แจ้งกับโปเชติโน่แล้วว่าเขาไม่ต้องการกลับไปเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นอกจากนี้เดอะแอตเลติกยังรายงานว่าแม้จะมีข่าวว่าเทรเวอร์ชาโลบาต้องการอยู่กับทีมต่อไปนะฮะเพื่อสู้ตำแหน่งตัวจริงในทีมเชลซีนะครับ นอกจากนี้ครับฟุตบอลทรานเฟอร์ยังบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยเล็งเสริมกองกลาง3คนครับโดยมองไปที่เจมส์วอร์ดพราวสกอตแม็กโทมิเนแล้วก็คอนอร์กาลาเกอร์นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่ากาลาเกอร์จะย้ายทีมหรือเปล่าเพราะเมื่อวานนี้มีข่าวบอกว่าอยากจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับอ่ะข่าวน่าจะครบถ้วนแล้วครับไม่น่ามีอะไรตกและถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมไปเพิ่มให้ใน Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทอาจจะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเรื่องของรูเบน ลอฟตัสชีคครับ ช่วงสักเนี่ย เช้าเช้าบ้านเราเนี่ยมีรายงานว่าการย้ายทีมของลอฟตัสชีกับเอซีมิลานเนี่ยเหมือนมันถูกระงับไว้ชั่วคราวนะครับเนื่องจาก มีการพบกันระหว่างเปาโลมาดินีกับเอเย่นของลอฟตัสชีในวันนี้เพราะ ที่ต้องยกเนี่ยเห็นมีข่าวว่าเปาโลมาดินีเนี่ยโดนไล่ออกนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับในดีลนี้ของรูเบน ลอฟตัสชีกนะครับซึ่งมันก็ชะงักไปแล้วนะสำหรับเรื่องนี้นะครับส่วนไอ้เจ้าหนูเคนดรีหรือเคนดรายปาเอสเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวรอย้ายมาร่วมทีมเชลซีมีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากเว็บไซต์สโมสรนะว่าเซ็นแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มาเล่นในตอนนี้นะฮะต้องรอไปอีกปี2ปีนู่นเลยนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะน่าจะครบถ้วนเลยครับถ้า ตกหล่นเพิ่มเติมผมไปแปลไว้ใน Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทติดตามได้แล้วกันแล้วก็ฝากด้วยนะฮะวันนี้เรามาเจอกันสดๆในสิงห์บลูคาเฟ่เวลาเดิม 2 ทุ่มเข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ